สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีไม้สวยๆนะครับ ก่อนที่ฝนจะมานะครับผม อากาศ ฟ้าร้องแล้วครับ โคตรดีใจเลยครับกล้วยผมตายหมดแล้ว ครับ วันนี้นะครับที่เห็นนี้เป็น ไม้ที่ ยังไม่มีชื่อนะครับผม ครับ ก็ เขาฝากขายนะครับผมนะฮะ แต่ผมเห็นว่าสวยมากเลยครับเหมือนกับวานอนเทพนะครับผม แต่ก็ไม่เหมือนเอาซะทีเดียวดูจะดุกว่านะครับผม ครับหัวใหญ่ กว่าเกือบกระถาง4แล้วนะครับกระถาง3ประมาณนั้นนะครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้เขี้ยวเพียบเลยนะครับผม กระถางนี้ก็เขี้ยวเพียบเลยนะครับผม เป็นไม้ฝักเดียวกันเลยนะฮะ ครับ กระถางนี้มี2ต้นนะครับผมนะครับกระถางนี้มี2ต้นนะครับ ฟอร์มล้นกระถาง8เลยนะครับ นะฮะวันนี้จะนำเสนอให้นะครับผมนะครับแบ่งให้นะครับ ก็ค่าจัดส่งนะครับเป็น ท่านใดโอนนะฮะก็คือ50 บาทเหมานะครับผมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดปลายทางก็ขอเพิ่มอีก10 บาทนะครับคือ60 บาทเหมาครับผม ครับ กระถางนี้นะครับผม ได้อยู่ที่850นะครับผมนะครับ850นะครับ ไม้อายุเยอะแล้วนะครับผมนะฮะ เจ้าของเขาเลี้ยงมานานแล้วนะครับผมครับ ไม้สวยๆเราก็เอามา นำเสนอนะครับดูนะครับ850นะครับกระถางนี้นะหัวใหญ่มากนะครับผม ป้าให้เอามา ให้นะครับผมนะฮะ แบ่งนะครับผมนะครับ ไม้สวยๆนะครับผม ถ้าเกิดไม่ไปผมก็คงโพสต์ขายนะครับผมนะฮะ ครับ850นะครับผม กระถางนี้ก็ คือกระถางนี้จะมีอยู่2ต้นนะครับผม อันนี้คืออีกต้นหนึ่งนะครับผมนะครับ แต่ต้นมันจะติดกันนะครับผมถือว่า เป็นอภิ โคตรโชคดีนะครับผมถ้าท่านใดได้ไปนะครับกระถางนี้ขออยู่900 บาทนะครับผมนะครับ มันมี2ต้นนะครับผมเช็คจาก เนี่ยครับผม อันนี้เป็นหลอดใหม่ของต้นใหญ่นะครับและอันนี้เป็น เป็นอีกหนึ่งต้นนะที่ติดกันอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถเอาออกได้ตอนนี้นะครับ หรือว่าใครจะไปทำก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับ เป็นหน่อใหญ่นะครับผมนะครับ กระถางนี้ขอ900นะครับผมนะครับ900 บาทนะครับ กระถางนี้ก็สุดปังเลยครับ คือด่างกระดูกแตกเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ ถ้าไม่ไปผมก็คง ว่าจะขอเขาทำจำนวนเหมือนกันนะครับผมนะครับ ไม้สวยอย่างนี้ก็น่าไปนะครับผมนะครับ อยากได้สัก1,000 กว่าบาทนะแต่ก็เกรงใจเขา ยืนคุมอยู่ครับผมเขาอยากให้ปล่อยเบาๆแล้วเขาแบ่งนะครับผมเนี่ยเจ้าของไม้นะครับผม ดูนะฮะกระถางนี้นะครับ850นะครับผม กระถางนี้นะครับจะมี2ต้นก็คือคุ้มๆนะครับผมไม้ฝักเดียวกันทั้งคู่นะครับผม นะครับ กระถางนี้900นะครับผมนะฮะกระถางนี้850 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นไม้ใบหอกม่วงนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่สวนผมเองนะครับผมนะครับ ผมให้อยู่ที่200 บาทนะครับ กระถางนี้นะครับ200 บาทไม้น้องไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น มงคลจักรวาลนะครับผมมงคลจักรวาลนะครับวันนี้ให้อยู่ที่450นะครับผมนะครับเป็นตัวหน้า เดิมนะครับหน้าจดทะเบียนนะครับมงคลจักรวาลนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ครับแต่ถ้าหน้าแผงนะครับแล้วต้นนี้ไปแล้วนะครับนะฮะต้นนี้ไปแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วฮะรอส่งวันจันทร์นี้นะครับผมนะครับ มงคลจักรวาลเหมือนกันนะครับนะฮะ ผมมีให้อีกต้นนะครับผมนะครับ วันนี้มงคลจักรวาลหน้าเดิมมี3ต้นนะครับกระถางนี้นะครับ ไม่ผิดหวังตรงหลอดใหม่นะครับผมนะครับราคา450กระถางนี้นะครับผมนะครับ น้องก็เปิดมาตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะ นะครับ450นะครับกระถางนี้นะครับ450นะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ด ได้ที่200 บาทนะครับผมนะครับ นี่ก็200 บาทนะครับผมนะครับกระถาง6นะครับ200 บาทนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับแต่น้อง เพิ่งมานะครับผมนะฮะ ผมเพิ่ง เปลี่ยนดินไปนะครับผมเดี๋ยวรอหน่อยนะเดี๋ยวค่อยเปิดนะครับผมแต่หน้าสวยมากนะครับผมนะฮะเป็นไม้เมล็ดนะครับผม นี่ก็เป็น กับทับทิมทองนะครับผมนะครับ 250นะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผม กระถาง6นะฮะ กาบทับทิมทองนะครับอย่างสวยนะครับ ใครมาก่อนก็ผมก็จะเลือกหน้าสวยๆให้นะครับผม กาบทับทิมทองนะครับแต่อันนี้จะไม่ใช่กาบครับจะเป็นใบหอกนะครับผม ใบหอกทองนะครับผมหอกทองคำนะครับผมนะครับ คือน้องมีเม็ดสีนะฮะแต่ตอนนี้น้องเพิ่งจะมาเม็ดสีนะครับผมเม็ดสีนะครับ หอกทองคำนี่ให้อยู่ที่ เอาไป250เท่ากันนะครับผมขาย300ก็อันนี้มันกระถาง6นะครับผมแต่ถ้ากระถาง8นั่น อย่างนี้ก็ จะ350นะครับผมหอกนะครับผมหอกทองนะครับผม นะครับหอกทองนะฮะ อย่างนี้ก็250นะครับเป็นกาบทับทิมทองนะครับผมนะครับเลือกหน้าได้เลยนะครับผมนะครับทักทายเข้ามานะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวต้นไหนถ้ายังอยู่ผมก็จะขายให้นะครับผม อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับผมกระไหลทองก็ กระถาง8แล้วนะครับผม350นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้เหลืองนะครับผมนะฮะเป็นไม้เมล็ดนะครับกระถาง8เหมือนกันนะครับขึ้นฟอร์มให้เลยนะครับผม นะครับนี่ก็350นะครับผม อันนี้ก็ไม้เหลืองนะครับผมกัดสีแบบนี้นะครับ350เหมือนกันนะครับผมนะครับ น้องอยู่ในกระถาง8ล้นๆแล้วครับผม กระถางนี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมใบหอก กระถางนี้นะดูหลอดใหม่นะครับผม ขาวจั๊วหน้าเจ๊ยเลยนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกสะโพกสวยๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เอาไป เขาบอกหัวมันใหญ่แล้วนะครับผมเม็ดสีก็มาแล้ว เอาไป160 บาทนะครับผมนะครับ160 บาทนะฮะขอกำไรสัก10 บาทนะอ่ะกระถางนี้นะครับผมเห็นว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับผมนะครับ น้องมีนามว่า เปิดสะโพกมาแบบนี้เลยนะครับผมนะครับขุนรัตนวุฒินะครับผมขุนรัตนวุฒิส่วนใหญ่ผมเห็นมันเป็นกลวยๆนะครับผมแบบกลวยๆห่อๆนะครับผมและด่างแดงนะครับผมแต่อันนี้ น้องมีสะโพกนะครับผมกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่160 บาทนะครับผม160 บาทขุนรัตนวุฒินะครับผมขุนรัตนวุฒิเป็นบอนใบหอกที่เป็นไม้กัดสีนะครับผมนะครับ หอกแดงกระถางนี้นะครับผมนะครับหอกแดงนะครับเป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ ใบจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับอันนี้น้องยัง ไม่ใหญ่เต็มที่นะครับผมนะครับยังอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับได้อยู่ที่200 บาทนะครับผมนะครับ นี่ก็200 บาทนะครับผมนะครับลูกมณีล้อมเพชรนะครับใบหอกนะครับ อ่ะอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผม อันนี้ไม่ทราบ พ่อแม่เหมือนกันนะครับ คล้ายเสือดำนะครับผมแต่เป็น ดำแดงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ200 บาทนะครับผมนะครับบอนใบหอกนะฮะ นี่ก็บอนใบหอกนะครับผมดูนะฮะ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่150นะครับผม กระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับผมนะครับ หอก ขาวม่วงนะครับผมนะครับใบหอกขาวม่วงนะครับ อ่ะ กระถางนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะ ผมเอาจากกระถาง8นะลูกค้าเอาจากกระถาง8มา อันนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับเอาจากกระถาง8มาใส่กระถาง 5.5 นะครับผมหัวเต็มๆอ่ะลูกค้ากระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับผมมณีล้อมเพชรแผงนะครับผม อันนี้เป็นทรงวาดนะครับผมทรงวาดนะครับ ทรงวาด50 บาทนะครับผมเป็นบอลกราบนะครับผมบอลมีนักแข้ง อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะครับมาจากกระถาง ถัง8เลยนะฮะลงเพื่อปล่อยนะครับผม นะครับเพราะว่า ไม้น้องราคาลงก็ ต้องเซฟค่าใช้จ่ายกันนะพ่อค้านะครับผมแต่ก็อยากให้ไม้สวยๆไปอยู่กับลูกค้านะครับผม หลวงตาเมืองนะครับผมนะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ เอาไป100 บาทนะครับผม100 บาทนะฮะไซส์ใหญ่เลยครับ อ่ะ มณีล้อมเพชรหน้าเดิมนะครับผมมณีล้อมเพชรหน้าเดิมๆนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดนะครับด่างเหลืองทองนะครับผมนะครับ ด่างเหลืองทองนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ กระถางนี้ก็ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ครับ100 บาทนะครับผมลองลุ้นดูนะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผม นี่ก็100 บาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ กระถางนี้เป็นใบหอกนะครับ หอกแบบ โตขึ้นจะ เหลืองทองส้มนะครับผมแล้วก็กระดูกดำนะครับผมนะฮะ กระถางนี้150 บาทนะครับผมนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ หาแสงเลยนะ ครับน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม เมล็ดมณีล้อมเพชรนะครับผม หลอดใหม่นี่เปิดแบบ สุดๆเลยนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับถางนี้เอาไป ที่900มันไซส์ใหญ่แล้วลูกค้านะครับ ดูดิครับ น้องเปิดด่างได้แบบขนาดนี้เลยฮะ ไม้พื้นเขียวนะครับผม เป็นอะไรที่มีเสน่ห์กว่านะครับแต่แล้วแต่คนชอบนะครับผมนะครับพื้นเขียวเวลาเขาด่างแล้วผสมป้ายออกมามันจะ มีเสน่ห์นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดยังไงก็ไม่ซ้ำใครนะครับผมนะฮะมีเสน่ห์แล้วก็มีกำลังใจคนเลี้ยงตรงนั้นนะครับผม ไม่มีข้อเปรียบเทียบนะครับผม นะฮะ กระถางนี้ได้อยู่ที่วันนี้นะครับวันนี้ปล่อย เซลล์ให้นะครับผม เอาไป700นะครับผม นะฮะ จาก950นะครับเคยปล่อยตั้งแต่หลอดนี้ยังไม่มานะครับผมนะฮะ วันนี้ผมให้700นะครับผมนะครับผม พิเศษให้นะครับผมนะครับสำหรับไลน์นี้นะฮะ700 บาทนะไซส์บึ้มบึ้มนะครับผม ทำจำนวนได้แล้วนะครับผมน่าจะ10ชิ้นขึ้นนะฮะไม้สร้างหัวไวนะครับสวนผมนะฮะผมชอบทรมานไม้นะฮะ แล้วก็ชอบเด็ดใบนะครับผม เพราะว่าผมจะเน้นหัว ครับกระถางนี้มีลูกให้นะครับผมนะครับมีลูกนะฮะชิ้นผ่าให้นะครับผมนะครับเนี่ยครับผมนะครับ เอาไปกระถางละ200นะครับผม200 บาทนะครับผมนะครับ น้องยังเล็กนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็200 บาทนะครับผมเป็นลูกของต้นนี้นะลูกค้านะครับเป็นลูกของต้นนี้นะครับผมนะ200 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ก็ เมื่อกี้ผมโพสต์ไปแล้วนะโพสต์ขายไปในเฟซไปแล้วนะครับผมนะฮะ ก็กระถางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปก่อนนะครับผมนะฮะ ไม้ ใบหอกนะครับผมหอกดำ นะฮะกระดูกแบบนี้นะครับผมนะครับ ดูนะฮะ ผมโพสต์ขายไป950นะครับผมรวมส่งนะครับอันนั้นในเฟซนะฮะแต่กระถางนี้นะครับผมให้อยู่ที่700 บาทนะครับผม นะฮะไม้ดำเข้มนะครับผมนะฮะดำนินนะครับผมนะครับ กระดูกแบบนี้นะฮะให้700 บาทนะครับผมนะครับทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะฮะลูกค้า บางต้นไม่ไปเราก็เกรงใจนะเราไลฟ์ซ้ำนะครับ อ่ะ ถางนี้นะครับผมนะครับ ถางนี้สวยมากนะลูกค้า เป็นบอนใบหอกนะครับ หอกด่างแดงนะครับผม ครับด่างแดงด่างขี้ม้านะครับผมนะครับ น้องเป็นแยกหน่อออกมานะครับผมแล้ว ผมเคยขาย250นะวันนี้ให้200บาทนะครับผม200บาทนะฮะไม้กำลังเก่งนะครับผมนะครับ และจะเก่งกับต้นแม่ด้วยนะกระถางนี้นะครับผม200บาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมนะฮะกระถางนี้ไป450นะครับผมไม้ด่างเทพกระถางนี้นะครับผม นะครับ450บาทนะครับผมนะฮะ เจอแล้วครับผม อันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับผม เป็นลูกของต้นนี้นะแต่ปลูกก่อนนะครับผมเป็นลูกของต้นนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ปลูกก่อนนะเปิดด่างมาสวยๆเลยนะครับผมนะครับขออยู่ที่300บาทนะครับผม300บาทนะครับนะฮะ กระถางนี้นะ ผมดูเขาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับผม ว่ายังไงเขาก็สวยเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ใบเขาจะเป็นแบบ หอกแบบ ใครจะเอานะครับผมนะครับฟังราคานะครับผมนะฮะ เอาไป250นะครับผมนะครับ250บาทนะครับกระถางนี้นะครับ หาที่ว่าดำกว่านี้คงยากนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าอีกสักเดือน เขาป้าย ขาวหรือป้ายแดงออกมานะโอ้โหเนาะลูกค้า แต่เขาผสมจากบอนป้ายนะครับเดี๋ยวก็มาครับผม เอาเป็นหอกเป็นแบบใบไผ่สนิมนะฮะไผ่สั้นนะครับผมนะครับ อันนี้จากสวนนาคานะครับผม ไผ่สนิมนะครับผมก้านแข็งดิกเลยนะครับผมนะครับ ไผ่สนิมนะฮะสนิมแดงนะครับผมนะครับหายากนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่450นะครับผมนะครับ450บาทนะครับผมนะครับไผ่สนิมแดงนะครับผมเป็นด่างสนิมแดงนะครับผม เป็นใบแบบออกคมเลื่อยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ ผมมีไม้ตัวเก่านะครับผมเดี๋ยวแบ่งปันให้นะฮะ ไม้ตัวเก่านะฮะ เนี่ยครับ อึ๊บขอโทษนะฮะถ้าจับกล้องไม่นิ่งนะฮะต้องกราบขออภัยนะ ครับผมเห็นว่าน้องเป็นบอนป้ายแล้ว ก็ เป็นใบหอกนะครับผม ใบหอกนะฮะ เขามีนามว่าชมพูพานคลองเมืองนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ เอาไป190 บาทนะครับผมนะครับ ขอสัก40 บาทแล้วครับผมนะครับไม้มันลงหัวแล้วนะครับผมไม้ใหญ่นะฮะ ชมพูพานคลองเมืองนะครับ190 บาทนะครับกระถาง6ครับอันนี้เป็นไม้ด่างเหลืองนะครับผมนะครับ เป็นไม้ด่างเหลืองนะฮะกระถางนี้นะครับผมนะฮะ ครับได้อยู่ที่250นะครับผมนะฮะไม้หัวใหญ่เลยนะครับผมนะครับยุบตัวไปแล้วก็ แทงขึ้นมาใหม่นะเป็นบอลที่มีหน้าแข้งนะครับแต่หน้าแข้งหลุดมาแล้วนะครับผมจำเขาได้ว่าเขามีหน้าแข้งนะครับผม นะครับ เอา200พอนะครับผมนะครับไม่เอาละ250ไม้เมล็ดใบหอกด่างนะครับผมกระถางนี้นะ ได้อยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะฮะไม้เมล็ดใบหอกกระถางนี้นะครับเป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะ มี2ต้นนะลูกค้ามี2ต้นกระถางละ300 บาทนะครับผมกระถางละ300 บาทนะครับผมนะฮะ ตัวนี้สวยด่างสวยมากเลยครับแล้วมันมี เหลืองทองเข้ามานะครับผมนะฮะ ครับ094นะครับ729นะครับ4385นะครับผมบริการ ก็อย่างที่บอกต้นๆนะครับผมนะฮะฝากไม้ต้นนี้นะครับแล้วแต่จังหวะใครนะครับผม ใครจะได้ไปนะครับถือว่า ถูกที่สุดในโลกนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็หน้าสวยกับวานอนเทพแล้วกันนะครับผมนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะกระถางนี้นะครับผม900นะครับผมกระถางนี้850นะครับผม นะฮะแต่ถ้ายก2กระถางก็ คุยกันนะครับผมนะครับ คุ้มๆนะครับผม2ต้นนี้นะฮะ ได้พี่เสียดายน้องอ่ะลูกค้าได้พี่เสียดายน้องจริงๆนะครับผมนะครับ ก็ไม่รู้ต้นไหนเป็นพี่นะครับผมนะครับนะฮะได้พี่เสียดายน้องนะครับผมนะครับ2กระถางนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมยังไงลูกค้าใหม่เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดติดตาม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะครับเผื่อ มีไม้ดีๆเด็ดๆนะครับจะได้แบบ ลิงก์จะได้เด้งนะครับผมนะฮะจะได้ไม่ต้องแบบบางครั้งก็ผ่านไป 2-3 วันแล้วบางทีไม้ก็ที่เราถูกใจมันไม่ทันเนาะครับผมไม่ทันเขา ก็จะได้ทันนะครับผมนะครับครับวันนี้ขอสวัสดีครับ